สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับทางผู้ผลิตเนี่ยเขาเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึงหนึ่งร้อยแปดชั่วโมงเลยทีเดียววันนี้เซียนเอกมีไฟฉายคาดหัวมานำเหนอหนึ่งตัวนี่เลยครับดูรูปทรงซะก่อนเป็นไงโคตรล้ำเลยดูดิโอ้โหอย่างกับ Transformer ดูดิโอ้โหดูดินี่ นี่นี่เป็นไงอ่ะแล้วก็นี่นะมีไฟหนึ่งนะไฟสองตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไฟหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเนี่ยมีไฟหนึ่งไฟสองแล้วแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะสองอันเลยมีสายชาร์จแบบนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไทซีมั้งประมาณนั้นอ่ะอ่ะแล้วก็เอ่อสถานะแบตเตอรี่นะโอ้โหโดยรวมแล้วดูสายดิไม่กิ๊กก๊อกนะโคตรหนานะครับโคตรหนาอันนี้บอกเลยโคตรหนาสำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับทางผู้ผลิตเนี่ยเขาเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึงหนึ่งร้อยแปดชั่วโมงเลยทีเดียวและการใช้งานนะครับยังใช้งานทนทานนะครับกันน้ำกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสุดยอดจริงๆเลยตัวเนี้ยสำหรับไฟนะครับก็จะเป็นเลนส์ขยายมาให้เลยนะแล้วการซูมเป็นซูมแบบซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับอ่ะมีไฟก็ หนึ่งจุดสอง จุดนะครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าบอกสถานะหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันสำหรับการใช้งานนะครับนี่จะเห็นด้านบนนะครับมีปุ่มสองปุ่มนะครับเรากดปุ่มนี้ นี่ปุ่มนี้ก็จะเป็นนี่ครับแสงตัวข้างนะครับแสงตัวข้างอันนี้ก็เป็นแบบอ่าส่องในระยะใกล้นะกดอีกทีนึง อาจจะเป็นสีแดงเอาไว้สำหรับแบบเป็นบอกสัญญาณนะครับกดอีกทีนึงเป็นกระพริบได้นะครับก็เอาไว้บ่งบอกสัญญาณว่าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้นะเวลาเอ่ออยู่ในที่มืดนะครับก็จะเป็นตัวบ่งบอกสัญญาณได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็นี่เลยครับนี่ปุ่มใหญ่นี่เป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับเดี๋ยวจะลองทดลองแสงก่อนนะทดลองแสงก่อนกดหนึ่งที่ นี่อันนี้แสงอันที่หนึ่งนะแสงอันที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะครับพอเห็นไหม
เห็นเห็น
อ่าพอเห็นนะอ่าแสงอันที่สอง อ่าเป็นสีเหลืองเห็นใช่ไหม
เห็น
อ่าดูแสงอันที่สาม นี่เป็นสีน้ำเงินเป็นไงโอ้โหสุดยอดอันที่สามแล้ว อันที่สี่ปิดนะหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองแสงสว่างนะครับด้วยการปิดไฟให้มืดเลยให้เพื่อนๆเห็นนะครับอ่าแล้วเราจะเปิดให้ดูนะอ่าเดี๋ยวปิดก่อนเลยปึ๊บ อ่าตอนนี้เป็นไงปิดแล้วแต่ก็ยังมีแสงส่องเข้ามาบ้างนะครับดูนู่นมองไกลๆเห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยนะเดี๋ยวจะเปิดก่อน ปึ๊บเป็นไง สว่างไหม
สว่าง
นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ซูมให้ดูเป็นไง โอ้โหดู ดูไกลๆนู่นเลยเห็นปะ โอ้ยเป็นไง นี่อ่ะอย่างนี้ สว่างไหมตากล้องอ่ะพอเซเด็กไม่ได้ดูหน้าจอนะสว่างใช่ไหม
สว่าง สว่าง
อ่ะดูอีกทีนึง แล้วก่อนนะ
มืดตื้อตื้อ
มือตื้อๆใช่ไหมอ่ะดูนี่ เป็นไง สว่างเลยใช่ไหม
สว่าง
อีกทีนึงนี่อันนี้เป็นสีแบบเอ่อส่องส่องสัตว์ส่องสัตว์ถ้าสีแบบส้มๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยตกใจมันจะไม่ค่อยหนีไม่แสบตามันนะนี่ก็เป็นสีน้ำเงินนะอันนี้อาจจะเป็นแบบไฟ black light อะไรอย่างเงี้ยนะถือว่าโอเคเลย นี่นี่ปิดมืดไหม
มืด
อ่านี่อันนี้อันนี้ไฟไฟปกติแล้วกันนี่สีขาวซูมเข้า เห็นไหมไอ้ซูมออกซูมออกซูมออกซูมเข้าเห็นไหม ไฟสีน้ำเงินไฟสีส้มไฟสีส้ม ซูมออก ซูมเข้าเห็นไหม ไฟ backlight backlight ซูมออก ซูมเข้านะครับแม่สุดยอดเลย และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆที่เซียนเอกชอบมากที่สุดเลยก็คือผู้ผลิตนะเขาเคลมมาเลยว่าเจ้าไฟฉายตัวเนี้ยสามารถใช้งานต่อเนื่องยาวนานได้นานถึง หนึ่งร้อยแปด ชั่วโมงครับโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ยแล้วไม่ว่าจะกดไฟปุ่มนี้นะมันก็บ่งบอกสถานะตลอดนะหรือว่าจะเอ่อ เป็นปุ่มนี้นะครับมันก็บ่งบอกสถานะตลอดนะเห็นไหม บ่งบอกตลอดเลยเห็นไหมเนี่ยอ่านมาดูใกล้ๆเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย นะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นี่อย่างงี้เห็นไหมนี่นะครับเพื่อนๆแล้วตัวนี้นะไม่ใช่แค่ซูมเข้าซูมออกได้อย่างเดียวนะนี่มันยังสามารถปรับองศาได้นะอ่าเห็นไหม ถือว่าดีเลยนะดีเลยทีเดียวนะครับการออกแบบนะครับอ่าซูมเข้าซูมออกนะเลนส์เป็นเลนส์ขยายมาให้อยู่แล้วซูมเข้าซูมออกแบบยืดหดนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถงอปรับองศาได้นะครับรูปทรงโดยรวมอย่างที่บอกตั้งแต่ข้างต้นไปแล้วว่ามันดูทันสมัยนะเท่อะเหมือน Transformer แล้วก็เนี่ยดูดิดูสายนี่ไม่กิ๊กก๊อกเลยนะสายนี่หนาใหญ่นะครับยางนี่โอ้โห บอกเลยว่าอันเนี้ยถือว่าดีนะครับส่วนการใช้งานยาวนานหนึ่งร้อยแปดชั่วโมงนั้นอาจจะเป็นจริงอย่างที่ผู้ผลิตเคลมหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาทดลองใช้กันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าแต่เบื้องต้นเนี่ย มีรีวิวในตะกร้านะครับเชิงบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าน่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เซียนเอกแนะนำเลยสำหรับไฟฉายคาดหัวนี้เซียนเอกเซียนมิ้นก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของร้านใจดีที่จัดส่งมาให้เซียนเอกและเซียนมิ้นได้ทดลองใช้งานและรีวิวกันด้วยนะครับ